先生、お疲れ様です。今日は特別なプレゼントをご用意しました。
ใจเย็นนะโรน่ายังไม่ทันเริ่มคลิปก็แจกแล้วยินดีต้อนรับกลับสู่เกมที่เรารักและรักเรา พบกับผมคนน่ารักและถ้าอยากให้สังคมเกมที่เรารักยังน่ารักก็อย่าลืมทำตัวน่ารักแปล art ให้ใส่ซอสพูดคุยกันอย่างน่ารักไม่ทำตัวเรื้อน ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้ ปีศาจในใจมันกระจอกกว่าพวกคุณอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยู่ใน community ไทยสักกลุ่มก็ตาม กลับสู่หน้าร้อนของเกม Blue Archive อีกครั้ง แม้ว่าผมจะไม่รู้ว่าคีโวทอนหนึ่งปีมีหน้าร้อนกี่รอบก็ตาม ที่มาพร้อมกับการอัปเดต Quality of Life ที่ถึงแม้คุณภาพชีวิตจริงของคุณจะแย่ แต่คุณภาพชีวิตในเกมของคุณต้องดี ถ้าดีไปมากกว่านี้ ผมจะกลายเป็นมนุษย์ในวอลอีแล้ว หน้าร้อนนี้ก็เป็นเรื่องราวของโรงเรียนทรินิตี้อีกครั้ง ที่เหล่านักเรียนจะพากันไปเที่ยวในชุดว่ายน้ำ ชมรมซิสเตอร์ได้พาตัวบุคคลหนึ่งมาในที่ลับ จากบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนั้นได้ลงมือทำลงไป และคนคนนั้นก็คือ อุย และก่อนที่พวกคุณจะคอมเมนต์ถึงกลิ่นตัวของอุย ผมอยากให้มั่นใจว่าพวกคุณเองก็หลุดจาก stereotype คุเหม็นเปรี้ยว ความเดิมตอนที่แล้วนู้นที่ผมไม่จำเป็นต้องเล่าเพราะเกม recap ให้จากอีเวนต์แม่มดแห่งห้องสมุดที่อุยแอบทำก๊อปปี้คัมภีร์ไว้ซากุระโกะจึงพาตัวอุยมาคุยกันด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรที่สุดที่เธอจะทำได้ ซึ่งการพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดี
ฉันรู้สึกคันนิดๆที่ไข่เกาทีสิ
ทั้งสองคนคุยกันไม่รู้เรื่อง
共に参りましょう。
เพราะชมรมซิสเตอร์มีภาพลักษณ์เป็นชมรมสุดอันตรายของทรินิตี้ แต่ไม่ใช่ฮีโร่ทุกคนจะสวมผ้าคลุม บางทีฮีโร่ก็ไม่สวมอะไรเลย ฮานาโกะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อช่วยทุกคน ฮานาโกะที่เดินเล่นรับลมตอนกลางคืนแบบคนปกติบังเอิญผ่านมาในพื้นที่ลับของชมรมซิสเตอร์ได้เข้ามาไกล่เกลี่ยและออกตัวให้อุยไปช่วยเรื่องการสำรวจซากปรักหักพัง and then นั่นชุดว่ายน้ำของอุยที่ดับฝันเหล่าทฤษฎีสมคบคิดว่าอุยครับดี แต่ก็ตามมาด้วยปริศนาที่ลึกลับยิ่งกว่าความลับของจักรวาล เส้นบนตัวของโคฮารุคืออะไรและไปสุดที่ตรงไหน และใต้เสื้อเชิ้ตบางๆของฮานาโกะใส่อะไรไว้ข้างใต้หรือเปล่า แต่ก็ต้องขอบคุณเหล่าผู้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ทำให้เราสามารถไขปริศนาของฮานาโกะได้ ด้วยเหตุนี้คุณครูฮานาโกะโคฮารุอุยและฮินาตะก็ต้องมาสำรวจซากปรักหักพังที่ชมรมซิสเตอร์ค้นพบในเกาะใกล้ชายฝั่งทรินิตี้ ซึ่งการออกมาแตะหญ้าของอุยทำให้เธอกลายเป็นผง โดยสิ่งที่พวกเธอได้มาคือแผนที่โบราณที่เหมือนคุณวาดรูปเล่นหลังเบียวหนังลากขุมทรัพย์ ส่วนโคฮารุที่ถูกลากมาด้วยเพราะฮานาโกะคิดว่าโคฮารุกับเธอยังไม่ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันเลย แต่ในสภาพการแบบนี้เหมือนกับว่าพวกเธอมาติดเกาะ มันต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่ๆ ซึ่งก็เหมือนกับหนังแคสตาเวย์ที่คุณคิดว่าทอมแฮงค์ระบายอารมณ์ทางเพศยังไงล่ะครับ ก็วิลสันไง อุยถูกโจมตีด้วยความสดใสของฮินาตะ เพราะความสดใสความสามารถในการเข้าสังคมคือ kryptonite ของเธอและผมด้วย หลังจากอุย literally me for real โคฮารุก็คิดไปเรื่อยตามประสาวัยลิบิโดสูง ซึ่งผมหมดวัยนั้นแล้ว ตอนนี้แค่ได้นอนและไม่ปวดหลังก็เป็นลาภอันประเสริฐ ครูและนักเรียนเดินทางทัศนศึกษามาถึงเขตเขาวงกตผาหินที่รูปแบบของประติมากรรมคือของเหล่าสาวก ซึ่งทุกคนรู้โคฮารุก็ดูเหมือนว่าจะรู้ ส่วนคนที่ไม่รู้หายเงียบ อุยวิเคราะห์จากสถานที่และคิดว่าที่นี่เหมือนสนามสอบไม่ก็สนามฝึก และได้ทำในสิ่งที่แฟนหนังสยองขวัญชอบที่สุดนั่นก็คือการแยกย้ายกัน เพราะถ้าอยู่ด้วยกันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ยังไง ในระหว่างที่ครูแยกสำรวจเพื่อทำการล้าเป็นอินเดียนาโจนก็ได้ถูกขัดจังหวะโดยสายตาอันน่าแกล้งจากด้านหลัง โคฮารุได้แอบตามครูมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอะไรมิดีมิร้ายขึ้น และเขาวงกตก็ทำให้เราได้พบกับอุย ครูเสนอให้ไปด้วยกันแต่เนื่องจากอุยกับผมเป็นคนคล้ายๆกันแน่นอนว่าอุยขอไปคนเดียว จากนั้นเราก็เดินไปเจอกับฮินาตะแล้วก็แยกย้ายกัน แต่ก็วนมาเจอกันอีกหลายครั้งเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮานาโกะอยู่ไหนฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉินหลังจากนั้นคุณครูกับโคฮารุก็สำรวจเขาวงกตจนเสร็จโคฮารุคิดว่ากำลังจะเดินไปเจอกับใครสักคนอีก จึงเดินเข้าไปทักทายก่อนบ้าง แต่ทว่า ได้โปรดเหยียบผมที ครูและโคฮารุสี่คูณร้อยหนีจากเหล่ามิเมซิสในชุดว่ายน้ำสุดฮอตโคฮารุโดนลุมฉีดน้ำจนเหนื่อยครูแบกโคฮารุขึ้นหลังเราสองคนรอดออกมาได้และได้พบกับทุกคนและโล่งอกไปที่ฮานาโกะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆคณะเดินทางได้ไปสำรวจจุดต่อไปซึ่งเป็นอาคารใต้ดินแน่นอนว่าอุยก็ให้ทุกคนแยกย้ายเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องไปไกลกันมากเผื่อเจอพวกมิเมซิสอีกเพราะทุกคนสามารถแหกปากเรียกกันได้แบบอุยทุกคนเป็นห่วงอุยที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากอยู่คนเดียวตลอดพวกเธอจึงขอร้องให้ครูช่วยตามไปดูครูกับอุยได้เดินทางไปสำรวจด้วยกันและอุยได้คุยกับครูเรื่องการมองคนนอกในแง่ลบมากมายแต่ถึงอย่างนั้นคนนอกก็ยังมีคนแบบฮินาตะกับคนที่ชื่อฮานาโกะหลังจากนั้นได้มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นอุยคิดว่าสาเหตุมาจากฮินาตะแต่ครูได้อบรมเธอเรื่องการสงสัยคนอื่นก่อนอุยรับคำอบรมและเข้าไปเช็คว่าเสียงนั้นเกิดจากอะไรซึ่งแน่นอนว่ามาจากเหล่ามิเมซิสสุดฮอตการสี่คูณร้อยเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเปลี่ยนจากโคฮารุเป็นอุยอุยและครูนี้มาหาทุกคนและได้รับการช่วยเหลือโดยฮินาตะกับมาร์คสิบเก้า grenade launcher ของเธอทำให้ซากปรักหักพังพังทลายกว่าเดิมทุกคนได้มาสำรวจที่ราบกว้างที่เต็มไปด้วยต้นเลมอนครูที่หลงทางได้มาพบกับฮานาโกะ oh shit คุณครูได้ทำการเขียนพินัยกรรมไหว้พ่อแก้วแม่แก้วและทำการฮานาโกะกับครูได้คุยกันถึงสาเหตุที่ผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นรวมถึงการชวนโคฮารุมาด้วยนั่นก็เพราะว่านี่เป็นฤดูร้อน และครูก็คงคิดว่าฮานาโกะทำแบบนี้เพื่อโคฮารุที่อยากจะสนุกในหน้าร้อนและอุยที่กำลังตกที่นั่งลำบากเธอจึงรวบทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันแต่ที่จริงแล้วเธอมีอีกเหตุผลคือเธอเองก็เป็นเด็กม.ปลายในวัยบานสะพรั่งเป็นเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งบางครั้งก็มีความหวังไร้เดียงสาเหมือนกับโคฮารุและคนอื่นๆณจุดๆนี้ถ้าคุณซัสข้อความของเธอผมบอกได้แค่ว่าเอาจิตใจสกปรกของพวกคุณฝังไว้เพราะที่เธอบอกว่าจะทำเพื่อคนอื่นเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อความสบายใจเธอเสียดายที่ก่อนหน้านี้ฮิฟูมิและอาซึสะไปเที่ยวทะเลหน้าร้อนกันแต่เธอไม่ได้ไปด้วยก็เท่านั้นซึ่งนั่นดีแล้วที่เธอพูดออกมาบางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่ควรกดหัวเด็กอย่างเดียวเด็กมีความคิดมีความต้องการเราควรรับฟังทำความเข้าใจเด็กเป็นเด็กถึงจะเป็นเด็กโตแต่พวกเขาก็ควรได้รับการปฏิบัติทั้งรับฟังและทำความเข้าใจไม่ใช่สักแต่ใช้อารมณ์เอาสิ่งที่เรียกว่าความอาวุโสอัดหน้าอย่างเดียวดีแล้วครับรับฟังฮานาโกะที่ถึงปกติจะทำตัว sus แต่เธอก็เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ดีมากๆคนหนึ่งฮานาโกะอย่าเข้าใกล้ครูมากเกินไปครูกลัวครูกับฮินาตะไปสำรวจประภาคารแต่ถ้าว่าระหว่างสำรวจครูกับฮินาตะได้ถูกล้อมโดยมิเมซิสจำนวนมากแต่ไม่ต้องห่วงเพราะเรามีฮินาตะอยู่ด้วยฮินาตะไม่อยากเรียกให้คนอื่นมาช่วยเพราะทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตัวเองและผมกำลังทำหน้าที่ใน Helldiver สอง พวกมิเมซิสจึงได้กินมาร์คสิบเก้ากันจนน้ำแห้งแต่เมื่อได้ยินเสียงดังทุกคนรีบออกมาครูฮินาตะและฮานาโกะช่วยกันปิดเรื่องนี้เพื่อให้อุยได้โฟกัสกับหน้าที่ของตัวเองต่อไปต้องขอขอบคุณแม่ชีผู้ใจดีหลังจากสำรวจครบสี่จุดทุกคนก็กลับมาที่ชายหาดอีกครั้งซึ่งอุยก็ได้คำตอบว่าที่นี่เป็นสถานที่ใช้สอยตามแบบฉบับของทรินิตี้โบราณไม่มีอะไรแปลกอุยคิดว่าที่นี่เหมือนสถานที่ที่คล้ายจุดทรมานหรือแดดลงโทษที่น่าจะคล้ายๆกับหนังที่มีนิกเคจกับชอนคอนเนอรี่อยู่แหละถึงอย่างนั้นอุยก็ยังรู้สึกค้างคากับบางอย่างแต่ถ้าพวกคุณดูมาถึงจุดนี้ระวังปวดเมื่อยล้าลูกตาเวลาจ้องจอต้องแว่น OPHTUS Zero แว่นตาเกมเมอร์ที่ควรมีไว้ผมใส่แล้วตาสู้แสงจอมากครับเวลาเล่นเกมวัสดุทำมาจากวัสดุเดียวกับยานอวกาศที่ไม่ใช่บ้องสำหรับตะลุยอวกาศยืดหยุ่นและอึดโคตรๆใส่สบายไม่หนีบหูไม่ทำร้ายตาและหูเหมือนที่โดนเขาทำร้ายจิตใจ สำหรับคนที่ต้องมีการตรวจวัดสายตาสามารถไปวัดได้ที่สาขาสยามได้ครับวัดละเอียดยิบใช้โค้ด hererm เพื่อรับส่วนลดได้อีกหนึ่งร้อยบาทถ้วนและขอบคุณทุกท่านสำหรับข้าวกินในทุกมื้อครับอุยลองให้ทุกคนเปลี่ยนประเด็นจากสถานที่นี้เอาไว้ทำอะไรเป็นทำไมมันถึงถูกปิดไปแต่จากสถานที่ทั้งหมดมีเพียงสวนเลมอนที่ไม่เข้าพวกอุยจึงหยิบเลมอนลูกเบิ่มๆมาบีบใส่แผนที่ฮานาโกะหยุดจากการบีบอันรุนแรงของอุยแผนที่ได้เปิดเผยสถานที่ใหม่นั่นก็คือน้ำตกการเดินทางเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทุกอย่างเป็นไปได้สวยยกเว้นอุยทุกคนเข้าไปดูที่ถ้ำหลังน้ำตกที่เสียงน้ำดังมากจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยฮานาโกะฮานาโกะหยุดทุกคนได้มาเจอกล่องไม้สภาพเหมือนโลงศพอุยให้ทุกคนหลบไปเพื่อที่จะเปิดโลงแต่ไม่ได้บอกให้ฮานาโกะหลบเพราะว่าแบบฮานาโกะทันทีที่เปิดขึ้นมาพวกมิเมซิสก็โผล่มาทันทีเพราะเรายังรู้คำตอบไม่ได้ถ้ายังไม่ใช่ตอนจบครับหลังออกจากน้ำตกมาได้อย่างปลอดภัยฮินาตะก็ตกลงไปในหลุมบางอย่างที่มีกล่องอยู่ในนั้นแต่พวกมิเมซิสก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพราะเราจำเป็นต้องมี climactic battle ในตอนจบทุกคนหนีมาได้และฮินาตะได้เอากล่องมาด้วยแต่ทว่ากล่องโบราณนั้นคือกล่องเปล่าที่มีเศษซากกระดาษหลงเหลืออยู่ซึ่งเป็นกระดาษที่เคยถูกใช้ในยุคนั้นนั่นหมายความว่าของในกล่องอาจจะเป็นของที่ทำมาจากกระดาษก็ได้แต่เพราะไม่ได้มีการป้องกันการเน่าเปื่อยพอเวลาผ่านไปมันจึงผุกร่อนและหายไปถึงจะไม่รู้ว่าในกล่องใส่อะไรไว้แต่อุยก็สามารถวิเคราะห์จากสิ่งต่างๆในกล่องว่านี่อาจจะเป็นที่ที่นักเรียนสาวกมารวมตัวกันฝึกฝนกองบัญชาการที่แอบสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บความลับของพวกตนและตู้เก็บของสำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวเพื่อไม่ให้โดนวิหารจับได้หลังน้ำตกและของในกล่องที่พวกเธอเจอก็คือแคปซูลความทรงจำหรือ time capsule นั่นเองอุยได้ขอความเห็นชอบจากทุกคนเพื่อทำอะไรบางอย่างแต่จบตอนก่อนเพราะมันต้องถูกรีวิวในตอนสุดท้ายฮานาโกะและครูได้เอาข้อมูลการสำรวจที่ได้ไปบอกกับซากุระโกะว่าซากปรักหักพังนั้นคืออะไรและมันถูกปิดไปเพราะมีการทำกิจกรรมส่วนตัวนอกเหนือคำสั่งซากุระโกะขอบคุณทุกคนมากถึงแม้แผนที่จะหายไปก็ตามซึ่งจริงๆทุกคนเตรียมมันโกหกกับซากุระโกะและทั้งหมดเป็นความคิดของอุยซึ่งตอนนี้ฮานาโกะถูกใจอุยมากจนอยากชวนไปเดินเล่นด้วยชุดแนบเนื้อหยุดก่อนเลยฮานาโกะและแล้วเสียงอันสุดฮิวใจที่มาฮิวทุกคนก็โผล่มามาลีผู้บริสุทธิ์ผุดพองได้โผล่มาทักทายครูกับฮานาโกะการคุยกันสุดน่ารักผ่านไปแล้วได้บอกลามาลีและห้ามไม่ให้ฮานาโกะชวนมาลีไปทำอะไรแปลกๆที่ห้องสมุดเก่าชีวิตปกติของอุยก็ดำเนินต่อไปแบบไม่ปกติแคปซูลความทรงจำถูกฝังไว้ที่เดิมโดยใส่แผนที่ไว้ในนั้นแทนนั่นเพราะอุยเป็นบรรณารักษ์ไม่ใช่นักโบราณคดีและอุยอยากให้เกียรติเป้าหมายของ time capsule นั้นอุยไม่ได้อยากค้นพบความจริงอะไรทั้งนั้นเพราะวัตถุโบราณไม่ใช่สิ่งที่ถูกฝังไว้เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและความลับให้กับคนรุ่นหลังเท่านั้นแต่มันอาจจะมีเรื่องราวที่อยากส่งไปยังอนาคตและความทรงจำของตัวเองที่อยากฝังเก็บไว้ในใจด้วยภารกิจของเจ้า time capsule นั้นคือโอบกอดความทรงจำของตัวเองเอาไว้ไม่บอกใครไม่แสดงตัวถ้าเราขุดมันมาเก็บไว้ในคลังหรือจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ต่างกับการดูหมิ่น time capsule นั้นเลยอุยแค่อยากให้ time capsule ได้ทำหน้าที่ของตัวมันเองต่อไปอุยเลยเอาเพื่อนจากยุคเดียวกันนั่นก็คือแผนที่เก็บเอาไว้ในนั้นด้วยหลังจากนั้นอุยก็ตอบแทนทุกคนด้วยอเมริกาโน่เย็นคนละแก้วและไล่ทุกคนออกไปจากห้องสมุดเก่าครูเรียกโคฮารุมาที่ริมสระเพื่ออะไรบางอย่างนั่นก็คือการให้เธอได้สนุกในหน้าร้อนกับเพื่อนๆชมรมชั้นเรียนเสริมอย่างฮิฟูมิอาซึสะฮานาโกะด้วยกันจบครับ อีเวนต์นี้มาพร้อมกับมินิเกมใหม่อีกแล้ว โดยมินิเกมเป็นบอร์ดเกมเล่นเพลินๆ จนผมก็อดคิดไม่ได้ว่าในทุกความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ Blue Archive สนใจทำเกม spin-off เป็นแนวอื่นด้วยไหมครับ ผมซีเรียสนะ เออผมได้อุยชุดว่ายน้ำแล้วนะ bye ภาพจากเว็บกิจกรรมลามกเกิน ผมไม่รู้ว่าจะเอามาใส่ได้ไหม แต่ว่าผมไม่ขอเสี่ยงครับ ส่วนตู้ฮานาโกะก็เปิดครับอี อย่าลืมน่ารักกันไว้นะครับ